หลังจากที่แฟนคลับของเจ้าคุณพระผ่านความเศร้ามา ทันทีที่ได้ทราบข่าวว่าในวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไม่มีหมายกำหนดการของเจ้าคุณพระ แฟนคลับบางคนถึงขนาดทำใจไม่ได้ว่ายังไงก็จะรออยู่ดี แต่ก็ดูเหมือนว่าเป็นความหวังที่ออกจะดูลมๆแล้งๆไปสักหน่อย เพราะเราได้รายงานมาก่อนหน้านี้แล้วว่ามันมีสัญญาณที่จะบ่งบอกว่าประวัติศาสตร์จะต้องซ้ำรอย ที่มีการเปลี่ยนแปลงหมายกำหนดการกระทันหันก่อนหน้าวันงานเพียงแค่ไม่กี่วันชะรอยดูเหมือนว่าจะเป็นการเคาะกะลาให้หมาดีใจหรือเปล่า หลอกให้ดีใจในช่วงต้นว่าเจ้าคุณพระนั้นจะเดินทางกลับมา แต่สุดท้ายแล้วก็เปลี่ยนหมายกำหนดการ คิดเหมือนกันไหมเอ่ยว่าเป็นการหลอกให้ดีใจเล่นๆซะอย่างนั้น ในความเศร้าก็ยังมีเรื่องที่น่าจะทำให้พอยิ้มได้บ้าง เมื่อวานนี้มีข่าวคุณหญิงปราณีอุ่นพรมเป็นประธานพิธีถวายบริวารกฐินและปัจจัยไทยธรรม ในวันอาทิตย์ที่ สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในเวลา สิบนาฬิกา สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกได้ประทานผ้าพระกฐินและบริวารกฐิน ให้นางธิตาพรอุดมพรสุขบจม.บัวหลวงคอสเมติก นำไปทอดถวายแด่พระสงฆ์ที่จำพรรษาครบถ้วนไตรมาส โดยมีคุณหญิงปราณีอุ่นพรมเป็นประธานในพิธีร่วมถวายบริวารกฐินและปัจจัยไทยธรรมณวัดแก้วมงคล อำเภอสูงเม่น จังหวัดแพร่ไปดูที่การประชาสัมพันธ์ก่อนหน้านั้นประมาณ สาม วันทางสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดแพร่ได้มีการประชาสัมพันธ์ถึงพิธีถวายกฐินประธานจากเจ้าคุณพระสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายกในวันที่ สิบสอง ตุลาคม โดยมีคุณหญิงปราณีอุ่นพรมเป็นประธานในพิธีร่วมถวายบริวารกฐินและปัจจัยไทยธรรมซึ่งในการนี้นางสาวทัศนีดอนเนตรวัฒนธรรมจังหวัดแพร่มอบหมายให้นายนฤนาถปัญญาสินผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมศาสนาศิลปะและวัฒนธรรมนำข้าราชการสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสนับสนุนการปฏิบัติหน้าที่ในพิธีการดังกล่าวให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยณวัดแก้วมงคลอำเภอสูงเม่นจังหวัดแพร่ส่วนอีกข่าวหนึ่งก็เป็นข่าวของการเตรียมการรับผู้แทนพระองค์ในการถวายผ้าพระกฐิน เรียกได้ว่าเป็นการตบหัวแล้วลูบหลังเปล่า ในเมื่อเป็นการปิดประตูไม่ให้ทางเจ้าคุณพระสินีนาถได้เดินทางกลับมา อย่างน้อยก็ให้คุณแม่นั้นได้มีงานมีการในการออกด้วย ที่ผ่านมาเหมือนกับเป็นการตีเสมอหรือเปล่าระหว่างคุณแม่หนูเพียรและคุณหญิงปราณีอุ่นพรมที่ตอนนี้ดูเหมือนว่าสถานะจะมีความใกล้เคียงกัน หญิงออนอนงก็จะสามารถคุยได้ว่าแม่ฉันก็ไม่น้อยหน้าแม่เธอนะ อย่ามาคิดว่าแม่ฉันต่ำกว่าแม่เธอตอกย้ำกันอีกครั้งหนึ่งว่าเจ้าคุณพระไม่ได้มีโอกาสได้เดินทางกลับมาอย่างแน่นอน เมื่อห้าวันที่ผ่านมามีการรายงานข่าวว่าทางท่าอากาศยานน่านนครให้การต้อนรับและอำนวยความสะดวกพลตรีกันสันจันทรเสนประจำสำนักพระราชวังพิเศษระดับสิบปฏิบัติภารกิจสำรวจพื้นที่และประชุมเพื่อเตรียมความพร้อมในการรักษาความปลอดภัยในภารกิจถวายผ้าพระกฐินพระราชทานณวัดสุทธารามวัดอาหามอำเภอท่าวังผาจังหวัดน่าน